สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว dot ทรงซีมอนะครับทรงซีมอเขาเรียกว่าทรงกระจกตั้งตัวเล็กนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ dot ซีมอมียี่ห้อนะฮะมันมีหลายยี่ห้อนะบางทีก็วอเตอร์มั่ง BSA มั่งอะไรเงี้ย วิเคนคิงมั่งแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะของยังดี นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีฐานแถมนะฮะมีฐานแถมให้นะครับ นี่ฐานแถมให้1ก้อนนะครับฐานกระดุมแบน นะครับ มีตัวครอบนะฮะตัวครอบแถมให้นะครับ ครอบตรงนี้นะครับ ครอบปิดแถมให้นะครับ มีตัวไขปรับขึ้นลงซ้ายขวาให้มีคู่มือนะครับ มีผ้าเช็ดเลนให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจับราง 11 มิลนะฮะจับรางแคบ 11 มิลนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับจับรางแคบนะฮะรางกว้างจับไม่ได้ จับรางแคบ 11 มิล ได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวเลยตัวเนี้ย ระยะการใช้งานก็ประมาณไม่เกิน 70 เมตร ก็คือ 5-70 เมตรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มันมีตัวปิดเลนให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดออก นี่นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วข้างบนนี่คือตัวใส่ถ่านนะครับ การใส่ถ่านก็ง่ายนะครับ ไขหมุนตัวนี้หมุนตัวนี้ออกมานะครับ หมุนเนี่ย ถ้าหมุนไม่ออกให้ใช้เหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทไขตรงนี้นะครับ เปิดฝาแล้วเข้าถ่านกระดุมเนี่ยใส่นะครับ กระดุมแบนเนี่ยนะครับ ใส่เสร็จก็ปิดฝานะครับ มันจะมีในนี้มันจะมีไฟเขียวกับไฟแดงนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ผมจะเปิดไฟเขียวให้ดูแล้วกัน มันมีเขียวกับแดงนะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนทรงได้โดยการดันข้างหลังตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเปลี่ยนทรงนะฮะ เราจะต้องการทรงไหนก็หักมา นี่ก็เปลี่ยนทรงได้อย่างนี้ฮะ หักไปเรื่อยๆครับ เราจะเปลี่ยนทรงไหนก็หักตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนทรงให้เราเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ นะครับ เล่นไม่ยากนะครับ เล่นไม่ยาก นะครับ ตัวก็จะสั้น ความยาวนี่คือถือว่าเบานะ ประมาณไม่เกิน3ขีด 2-3 ขีด เบานะครับ ยาวแค่เท่าไหร่เอง ยาวแค่3นิ้วกว่าๆเองครับเนี่ย3นิ้วกว่าๆเองนะครับ เบาเล็กนะฮะกระทัดรัด ใช้ได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวเลย ก็เรียกดัดทรงซีมอกระจกตั้งนะครับ การเปลี่ยนโหมดสีไฟ การปรับความสว่างสีไฟนะฮะ เปลี่ยนเป็นแดงเขียว แล้วก็ปรับความสว่างได้เนี่ยคือหมุนตัวนี้นะครับ หมุนทั้งตัวเลยนะฮะ หมุนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะดับเองด้วยนะครับ เห็นไหมมันหมุนได้เห็นไหมฮะ เนี่ย ก็หมุนไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้คือตัวไขนะครับ ไขรางนะครับ นี่แล้วก็มีตัวไขมาให้นะครับ การปรับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะฮะเป็นตัวหกเหลี่ยมไขนะครับ นี่ข้างบน up down ขึ้นกับลงนะฮะตรงนี้ก็ขึ้นลงนะฮะปุ่มขึ้นลง ทางซ้ายมือผมนี่คือเป็นปุ่มซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา คือปรับจุดใดจุดหนึ่งไปก่อน ปรับไปยิงไปนะครับ คือปรับตรงเนี้ยขึ้นลงให้ได้ระนาบก่อนนะครับ ปรับไปยิงไป พอได้ระนาบขึ้นลงแล้วค่อยมาปรับซ้ายขวานะครับ ต้องการใช้การยิงไปด้วยนะฮะยิงไปปรับไปนะครับ การเล็งดอทนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เล็งหันตรงนี้ไปข้างหน้านะครับ หันอย่างนี้ ไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ หันไปอย่างนี้ หันไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับเวลาเราเล็ง จะใส่ได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับ ได้หมดเลย ตัวนี้ก็จะยอดนิยมอยู่นะครับ ทนทานครับ ย้ำว่าทนทานแข็งแรงทนทานเลยครับ ไม่เปราะบาง นี่เป็นเหล็กอลูมิเนียมแท้เลย แข็งมากเลยนะครับ เป็นอย่างดี มันมีอย่างดีแต่นี้เป็นอย่างดีนะ เบิกวังบุรพาไม่ใช่ตัวถูกขายจนถูกๆ300-400ไม่ใช่นะตัวอย่างดี ตัวนี้ก็ราคาก็ไม่สูงฮะ ไม่สูงนะครับ เดี๋ยวราคา ของอย่างดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ราคา ใครสนใจก็ โทรหาทักหากันได้เล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายเล่นไม่ยากนะครับ ก็เรียกดอทซีมอทรงกระจกตั้งครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ